สวัสดีครับอยู่กับช่องโด้เซอร์วิสครับ ห่างหายไปนานครับ ขายครับคันนี้ เล่มโอน เก้าเก้าครับ เก้าพันเก้าเต็มโอนโอนได้ครับ เออ อ่ะความโอนครับคันนี้อ่ะมาดูสภาพครับ รถเดิมครับเป็นสีเดิมลงคันนี้ มาดูที่คอเลยครับคันนี้ไม่เคยทำสีโครงเลยนะครับแต่สีโครงเจ็มครับ เป็นสติกเกอร์ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับมา ส่วนเดิมดูส่วนอื่น ก็พวก นี้ก็เป็นเดิมโรงงานเลยครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับเครื่องเดิมคาบูเดิม เครื่องนิ่มมากครับคันนี้ แปดพันเก้าพร้อมโอนนะครับคันนี้โซนิคเครื่องแน่นๆระบบไฟติดครบหมดนะครับ
เก้าเก้าเหรอ
เออเก้าพันเก้า ระบบไฟติดครบหมดครับมาดูหน้าไมค์ หน้าไมค์ก็แสดงว่าเจ้าของเก่าเขานี่รักษาดีมากนะครับ ทุกจุด นี่เป็นเดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ได้ไปแบบในสไตล์ยุคเก้าสิบเลยนะครับ แล้วก็มีแถมพระเครื่องให้ด้วยนะครับ เวียนอย่างไร อ่า จะฟังเสียงไหมเอาดูรอบกันนะครับ เครื่องนี่แบบ มาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องนี่แบบ เป็น Honda Sonic แบบเครื่องแบบ ยอดเลยครับเครื่องแบบเรียบๆเลยนะครับแห้งๆเลยเห็นไหม เนี่ยแห้งๆเลยนะครับนี่ก็เป็นมะพร้าวเดิม โรงงานครับ เก้าพันเก้า คันนี้เล่มโอน เอกสารเล่มโอนป้ายครบนะครับท่อก็เป็นท่อเดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้จะได้ไปในสภาพแบบเดิมๆมีแค่จานแต่งขอบล้อ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมเครื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยเกะไหมแต่ นิ่มมากครับคาบูก็เป็นคาบูเดิม คาบูเดิมท่อเดิม นี่ดูจากปลายท่อก็รู้แล้วยุคเก้าสิบ นี่ ยุคเก้าสิบครับมาดูปลายท่อเห็นไหม นี่ครับท่อเดิมเดิมแท้โรงงานเนี่ยนะครับนี่คือแบบจะได้ไปในสไตล์แบบโซนิกเดิมๆยุคเก้าสิบ อ่ะไปครับผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ครับปีกนกก็ยังอยู่มาดูปีกนกหน่อยเจ๊ นี่ครับปีกนก สำหรับใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆครับไมค์ก็ไมค์เดิมเลยนะครับคันนี้เสียงเสียงเครื่องนี้นิ่มมาก ตามสไตล์โซนิคครับ จะเปิดโชคกัน ไอ้หนุ่มร้อยบาทนะครับตามสไตล์โซนิคครับ นี่ครับโซนิคก็จะสไตล์นี้นะครับถ้าเป็นแบบ เครื่องเดิมๆมันก็จะสตาร์ทประมาณนี้ครับ เอานี้ครับ เครื่องนิ่มมากครับ อ่าเตะดังครับ ไปตามไปสู่นะครับมาดูไฟหน้าปัดครับ ตัวนี้มันจะพิเศษนะครับเห็นไหม หน้าปัดมันจะเป็นสีแดงนี่ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ผมก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าตัวอะไรตัวมีมิวติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ไฟเกียร์ออกครบหมด เครื่องแบบโคตรนิ่มครับ สำหรับใครที่สนใจก็ไม่ไกลส่งฟรีนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีเขตกทมหารถมาเองครับเป็นเขตกทมหารถมาเองครับเครื่องดีมากครับคันนี้ รับประกันครับเอาหัวเอาหัวนอนรับประกันนะครับคันนี้เครื่องโคตรดี ไล่ดู อ่ะดูเดี๋ยวเลย คันนี้นะ สนจิตสนใจนะครับ เก้าพันเก้าร้อย ครับส่งฟรีถ้าไม่ไกลนะครับเขตกทมหารถมาเอง ดูเครื่องครับตามมาดูดูครับเจ๊โคตรแห้งนะเห็นไหม เครื่องเป็นเครื่องแบบเดิมๆนะครับแห้งๆเลยนะครับสเตอร์ไม่เสื่อมนะครับ มาดูสเตอร์พวกแกนเกียร์ไม่เสื่อมนะครับคันนี้เป็นแบบเดิมๆใครชอบ feel ยุคเก้าสิบ ได้เลย โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้